สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ แม่หมออ้อยนะคะจะมาพูดเกี่ยวกับการถามคำถามนะคะ เกี่ยวกับเรื่องดวงนะคะว่าเช่นเพื่อนๆต้องการจะรู้ เรื่องเกี่ยวกับบางสิ่งบางอย่างนะคะ จะมีคำตอบว่าได้ กับไม่ได้นะคะ ซึ่งนะคะมนุษย์ทุกคนนะคะบนโลกใบนี้นะคะ เมื่อถามเกี่ยวกับเรื่องดวงแล้วนะคะ ต้องการคำตอบที่ว่าได้ เพราะว่าต้องการคำตอบที่ได้ก็จะรู้สึกดีนะคะ แต่หากว่าได้รับคำตอบว่าไม่ได้ ก็จะรู้สึกแย่นะคะ เพราะว่าคำว่าไม่ได้ก็หมายถึงว่าความไม่สมหวังนะคะ แต่แม่หมออ้อยนะคะ อยากให้ให้กำลังใจนะคะว่า การที่ได้คำตอบว่าไม่ได้ เมื่อถามเกี่ยวกับเรื่องดวงนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆเข้าใจว่าเพื่อนๆนะคะต้องปรับเปลี่ยนนะคะ วิธีคิดนะคะ หรือว่าวิธีการดำเนินชีวิตนะคะ ให้มีคำตอบว่าได้นะคะ หรือว่าดีขึ้นนะคะ หรือว่าสามารถเป็นไปได้นะคะ เพราะว่าเรื่องดวงนะคะ เราก็สามารถเปลี่ยนได้นะคะ หากเราตั้งใจเปลี่ยนจากคำว่าไม่ได้ให้เป็นได้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ตัวเรานะคะ ค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องดูดวงกับแม่หมออ้อยไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ